ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ วันนี้นำเรื่องราวสุขภาพหนึ่งเรื่องราวมาฝากทุกคนกันค่ะ หลายคนมักมองข้ามเรื่องสุขภาพ และกินอาหารตามความชอบ โดยไม่รู้ว่าอาหารเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุของโรคภัยต่างๆ รวมถึงมะเร็ง เหมือนกับหลายๆ คนในวัย ยี่สิบสอง ปี เสี่ยวหลูคิดว่าตนเองยังอ่อนเยาว์และแข็งแรง จึงสามารถกินอาหารตามใจชอบ และคิดว่าเดี๋ยวค่อยดูแลสุขภาพในภายหลัง แต่เมื่อผลการตรวจออกมาว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย เขายังไม่เชื่อว่าหมอวินิจฉัยผิด จนกระทั่งรู้ว่าโรคของเขามาจากการกินอาหารไม่ระมัดระวัง จึงเริ่มรู้สึกเสียใจ แต่ก็สายเกินไปแล้ว เสี่ยวหลู เกิดที่มณฑลหูเป ประเทศจีน และกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยในมณฑลเจอเจียง ครอบครัวของเขาไม่ได้มีฐานะดีนัก เขาจึงทำงานพาร์ทไทม์หลายอย่างไปพร้อมกับการเรียน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ ผลลัพธ์คือการกินอาหารที่ไม่เป็นเวลา และแทบไม่มีโอกาสกลับบ้านเกิด แม้แต่ตอนที่เจ็บป่วย เขาก็ไม่บอกให้พ่อแม่รู้ และต้องเผชิญกับอาการป่วยเพียงลำพัง จนกระทั่งไม่นานมานี้ เสี่ยวหลู ป่วยหนักจนไม่สามารถไปเรียน หรือทำงานได้ แม้แต่การกินข้าวต้นขาว หรือดื่มน้ำยังทำให้ปวดท้องอย่างแสนสาหัส เขาแทบจะต้องนอนอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหน เมื่อไม่มีทางเลือก เขาจึงโทรหาครอบครัว พ่อแม่ของเขารีบขึ้นรถกลางดึกเพื่อเดินทางไปยังที่พัก และพาลูกไปโรงพยาบาลทันที ทั้งสามคนเดินทางไปยังแผนกโรคทางเดินอาหารที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนจีนอำเภอเซียวจิง หลังจากที่ทำการตรวจ ซี ที สแกน ส่องกล้องกระเพาะอาหาร และการทดสอบอื่นๆเสี่ยวหลูได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารผู้ป่วยยังอายุไม่มาก แต่เมื่อพบก้อนเนื้อในกระเพาะอาหาร กลับเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และลุกลามไปหลายที่จนไม่สามารถผ่าตัดได้ หากใช้เคมีบำบัดอาจไม่สามารถได้ผลตามที่คาดหวัง อาการแย่ และระยะเวลาการมีชีวิตเหลือน้อยมาก ครอบครัวของผู้ป่วยไม่มีประวัติเป็นมะเร็ง สาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ดีมาตลอดหลายปี และอาหารที่เขาชอบทานล้วนเป็นอาหารที่ทำร้ายกระเพาะอาหารคุณหมอจง ชิงหยวน ผู้รักษาเสี่ยวหลู กล่าว โดยสามสิ่งที่เขาชอบกินคือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำอัดลม และอาหารจานด่วนรสเผ็ด เสี่ยวหลู เล่าว่า เนื่องจากเขาอาศัยอยู่คนเดียว และยุ่งตลอดเวลา เขาต้องการประหยัดจึงแทบไม่เคยทำอาหารเอง ส่วนใหญ่จะทานมาม่าเพียงพอสำหรับมื้ออาหาร นอกจากนี้ เนื่องจากช่วงกลางวันต้องทำงานหนัก เขาจึงใช้เวลากลางคืนในการเล่นเกม หรืออ่านหนังสือ โดยมักจะนอนหลังจากตีสองทุกวัน การเรียนไปทำงานไปทำให้เขารู้สึกเครียด และเพราะต้องอดนอนบ่อยๆ เสี่ยวหลูเริ่มติดการทานขนมยามดึก โดยทานอาหารรสเผ็ด และน้ำอัดลมเพื่อคลายเครียด และไม่ให้รู้สึกง่วง แม้ว่าอาการของร่างกายจะส่งสัญญาณเช่น ปวดท้องเรื้อรัง น้ำหนักลดแม้จะทานเยอะ หรืออาเจียนบ่อยๆ เสี่ยวและยังคงมองข้ามไป เขาคิดแค่ว่าตัวเองทำงานหนัก เครียด และนอนน้อยเลยเป็นแบบนี้ เพราะเขายังหนุ่มแน่น ร่างกายน่าจะค่อยๆ ปรับตัว หรืออดทนทำงานต่อไปอีกสักพัก เมื่อฐานะการเงินดีขึ้นก็จะค่อยดูแลรักษาสุขภาพ แต่ไม่คาดคิดว่า วันที่เขามาที่โรงพยาบาลตรวจร่างกาย ก็เป็นวันที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย เสี่ยวหลู่เสียใจแต่ก็สายเกินไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคนลองนำเรื่องราวนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ให้เรื่องราวนี้เป็นตัวอย่างในการรับประทานอาหาร การพักผ่อน และการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะ